พี่ปุ้ยคะทำไมฝาฟอยล์ถึงแพงกว่าฝาอลูมิเนียมคะ
อ๋อโอเค เดี๋ยวอธิบายที่อธิบายให้ฟังนะ มันจะเป็นอยู่อย่างนี้ก็คือถ้าเป็นฝาตัวเนี้ยมันจะเป็นอลูมิเนียมที่จะแข็งแรงฝาฝาฟอยล์ แล้วก็ตัวเนี้ยจะทนเรื่องการรับแรงดันได้สูงเหมาะกับพวกอ่า บรรจุภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับพวกเบียร์พวกน้ำอัดลมตัวนี้จะดีกว่า ส่วนฝาฟอยล์ จะเป็นอลูมิเนียมที่ค่อนข้างจะบางกว่าเป็นเกรดบางฝาแล้วตัวฟอยล์ตัวเนี้ย จะเป็นอลูมิเนียมเกรดผสม อันนี้ก็แล้วแต่ว่าทางผู้ผลิตจะผสมอะไรมานะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยฝาฟอยล์อ่ะฝาฟอยล์กับฝาตัวเนี้ยมันจะต่างกันตรงที่ว่า เวลาซ้อนกันเยอะๆอะตัวเนี้ยจะรับน้ำหนักได้ดีกว่า สามารถซ้อนได้หลายชั้นกว่า ส่วนฝาฟอยล์อ่ะมันเหมาะกับพวกบรรจุภัณฑ์ที่อาจจะแบบมีน้ำหนักเบานิดนึงพวกน้ำผลไม้หรือขนมเพราะเวลาซ้อนกันแล้วอ่ะตัวเนี้ยมันจะได้ไม่ยุบ และอีกอย่างหนึ่งเลยที่อยากให้ระวังนะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างตรงนี้ ขอบตรงเนี้ยของฝาอลูมิเนียมอ่ะค่อนข้างที่จะคมมาก ต้องระวังบาดมือในในกรณีที่แบบไปซื้อขนมที่เป็นฝาแบบเปิดแบบนี้เนาะต้องระวัง บางทีบาดมือเด็กๆได้ ส่วนฝาฟอยล์ นี่ ตัวเนี้ยมันจะเป็นค่อนข้างที่จะมนมากเลย เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะไม่บาดมือ ถ้าหนูๆรุ่นเด็กๆที่ซื้อขนมมาถ้าเป็นฝาฟอยล์อันเนี้ย ไว้ใจได้เพราะมันจะไม่บาดมือ ส่วนเรื่องการรีไซเคิล ฝาที่เป็นฝาตัวนี้เป็นฝาอลูมิเนียมตัวเนี้ย สามารถรีไซเคิลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กลับมาใช้ใหม่โดยไม่เสียคุณภาพ ส่วนฝาฟอยล์จะรีไซเคิลได้ยากกว่า เพราะตัวเนี้ยเป็นโลหะผสม ซึ่งในอนาคตตัวนี้จะมีเรื่องคาร์บอนเครดิตเข้ามาเกี่ยวข้อง